ผมไปแล้วนะครับพี่
โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
รีบยัง
ตอนนี้อยู่ในช่อง Top Master
โหพี่ ผมเล่นได้ช้าแล้วแต่ผมพักคอมก่อน
ตอนนี้เราอยู่ในเกม
ผมเย็นผมมาพี่
Dead by Daylight นะฮะ อยู่กับน้องๆ
ตอนนี้เขาเอาตอนนี้เอาคอมผมไปต้มมาม่าได้เลยเนี่ย
พี่บิ๊กไม่ยื้อเลยอ่ะอีกนิดเดียวอ่ะ
โอ้
อ่ะใน
ผมรีบ
คนในดิสชื่ออะไรกันบ้างแนะนำตัวกันหน่อย
พี่วันใหม่พี่
ชื่อการครับ
เนี่ยผมพิมพ์ชื่อแล้ว
อ่ะ
ชื่อ F F F ครับบิ๊กแค่หำ
ผีมันกดแล้วนะพี่
โอเค กดเลย
อันนึงขอ set item ก่อนที่ item หมด
ไอเทมหมด
ใช้จนหมดแล้วพี่
พี่พี่ใส่เป็นบาร์เลยอะเดี๋ยวบาร์เป็นดอกเห็ดเลยอะ
<laughs>
ผมเห็นบางคนแม่งโปรด้วยอ่ะโปรปั๊มอ่ะ
ใครอยากเล่น ใครอยากเล่นกลุ่มผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะใต้ description เลย
กลุ่มอะไรพี่
เนี่ยกลุ่ม Discord เนี่ย
กลุ่มเนี้ย
เดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้
อืม กลุ่มไหนอะกลุ่มนี้เหรอพี่ที่ผมเข้ามาเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่กลุ่มนี้แหละแต่พี่ทิ้งไว้ในคลิป
เขาเขาอัดเขาอัดเขาเขาอัดอยู่
พี่อัดคลิปอยู่
อ๋อ
ผมมีโฮปแต่ผมไม่มีอะดรีนาลีน ผมเลยเอาแต่โฮปมาอย่างเดียว ที่เอาโฮปมาไม่ใช่อะไรนะชื่อ perk แม่งเท่
อุ้ย
โฮปความหวังอะ
แต่ไม่แต่ไม่เคยหวังเลยสักที
<laughs>
ด่านเกม
อืม มันวิ่งไวมากนะ late game
หวังหวังไม่เคยแบบหวังไม่เคยได้อะ
ถ้าถ้าเจอพวกไอ้เนี่ยอ่ากระต่ายหรือแบบไอ้เกาหลีอะวิ่งตามแทบไม่ทัน
เอ้ยคือคือไอตัวหมูนี่มันมันยังโหดอยู่ป่ะพี่ตัวหมูเนี่ย
โอ้ tier ดีครับล่าสุด
มันมันมันแล้วแต่คนเล่นอะแล้วแต่ skill อะ
คือเทียดีนี่ดีไหมครับ
ก็คือถ้าเกิด โห ถ้าเกิดเอ้ยไม่จริงๆถ้าเกิดมี add add-on แดงนี่ก็โหดอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแบบเล่นแบบไม่มี add-on นี่คือไม่ไหวจริง
ไอตัวนั้นอะผมโคตรกลัวไอตัวล่องหนอะแล้วมัน warp มาตรงข้างหน้า
เฮ้ยใครมันล็อกด่านเกมมาวะ ในฝั่งเราเนี่ยแหละใครมันล็อกมา
ๆมีมีคนล็อกมา
พี่ไม่
ผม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 พี่
โอ้โหจบแล้ววันใหม่เอ้ย
โอ๊ย
ไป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 
ตุกกระตุก
แล้วพี่ลงใต้ดินเลยไงประเด็นเอ้ย
อ่ามีเครื่อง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 มา
ตกใจ
ตรงไหนพี่
เนี่ย
ผมปั่นอยู่กับผมปั่นอยู่กับพี่ท็อปอะปั่นอยู่กับพี่ท็อป
ปั่นปั่นปั่นอยู่ปั่น ปั่นอยู่กับการอะ
มาพี่ผมปั่นเครื่องกลางเลย
เครื่องนี้สามสิบเอง
ขอไปกระทืบฟักทองก่อน
เฮ้ยเฮ้ยกระต่ายพี่กระต่ายมันมันมาตรงกลางแล้วมันมาตรงกลางแล้ว
โอเคโอเคอยู่ชั้นไหนอยู่ชั้น
กระตุยพี่กระตุยมาแล้ว
กระตุย
อยู่ชั้นไหนพี่อยู่ชั้นไหน
ชั้นบนชั้นบนพี่กระตุยอยู่ชั้นบน
โอเคโอเค เฮ้ยเครื่องชั้นล่างหกสิบแล้วเจ็ดสิบแล้วน่ะ
โหเสียงเพลงมันบนหัวเลยน่ะ
อยู่บนหัวชัดเจนไม่เป็นไรที่มีไม้หนึ่งแผ่นอยู่ข้าง
พอเด็ดไม่หนีไปไหนแล้ววะไม่ยอมมาปั่นต่อ
เอ๊ะไม้ด่านนี้มันก็เยอะนะฮะจะเปย์หมดไหม
ๆไป
มันไปละ
เราหนีก่อนเลยตอนนี้มันน่าจะลงมาข้างล่าง
พี่ขอไปส่งงานกันแป๊บนึง
มันมานะไม่รู้อยู่ไหนอยู่ใกล้ผมอะ
เสียงหลอนชิบหายเลยผมว่า
อุ้ย
กลัวนะตัวนั้น
กดผิด
มันเดินมันเดินไปหาเครื่องที่เราปั่นพี่มันเดินไปหาเครื่องที่เราปั่นมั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 นเติมไอ้นี่อยู่มันมันเติมมันเติมขวานอยู่
เฮ้ยเจอตัวเล่นไฟนะ
อยู่ข้างล่างอยู่อยู่ข้างล่างพี่อยู่ข้างล่างเลยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างปั่นเลยปั่นเลยอยู่ข้างล่าง
พี่พี่เจอตัวเล่นไฟเดี๋ยวพี่ถอนให้
ไอ้ที่ปั่น
อยู่ข้างล่างนะตรงลองลองบันไดมันขึ้นมาข้างหลังนะพี่เปียบ
ตัวเล่นไฟไปแล้วจ้า
มาแล้ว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 
อุ้ยเสียง โอ้เสียงใกล้มาก พี่อาตู้
ใกล้เหมือนกันพี่ผมอยู่พีเอฟอะ
ไปแล้วไปแล้วมันมันมันไปข้างบนนะมันไปข้างบน
แบบ อยู่
แต่เอา
ผมเห็นมันอยู่ข้างล่างนะ
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วที่มันมาแล้วผมไปนะ
พี่พี่คือมันอยู่กับผมพี่อยู่กับผมโดนพี่ผมโดน
อยู่บนอยู่ข้าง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 บนมาปั่นเลยพี่มาปั่นเลย
ไอ้ตรงนั้นไม่มีพี่น้องเว้ย
พี่พี่อยู่กับผมพี่อยู่กับผม ผมโจ๊กอยู่พี่
โอเคโอเคน้องชายโอเค
โอเคโอเค
ทำไมมันจะปาขวาน ไอ้เจ้า ผมยื้ออยู่พี่ผมยื้ออยู่
เครื่องล่างเครื่องล่างสามสิบเครื่องล่างสามสิบ
โหถูกจังอ่ะซื้อเลย
โอ้ยผมโดนพี่เฮียแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่สามสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เอาแล้วหิวหิวพม่ากำเริบ
ตาย
หิวพม่าแล้วเห็นอะไรเป็นเงินไปหมดแล้ว
ตรงนี้
ตามศพผมอะ
ไฟหลวงแพงด้วย
วันนี้เรามาตีสี่เลยนะฮะโอ้โห นานๆทีจะ
ตีสี่
พี่คือมันเฝ้าผมอยู่นะ
นานๆทีจะเล่นกับคนแบกหน้า
ตีสี่ ตีทุกคน
มันคือการรวมตัวมันไม่ได้นัดหมายครับ
อืม
นับ
หรือมึงนัดกันทำไมไม่นัดพี่ด้วย
นับนับ
<laughs>
จะไม่อยู่
อุ้ยละลายลงมาหาผม
โอเคเอ้ย
ไปไป
หายหายแล้วพี่เสียงเงียบแล้ว
เดี๋ยวผมไปช่วยเองผมไปช่วยเอง
กูแอบตู้
อุ้ยเอ้ยนี่ไง
อยู่อยู่พี่อยู่อยู่อยู่
เสียงใกล้มากเสียงตรงนี้ใกล้มาก เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ แอบตู้มันเสียงหัวใจมันเต้นตึ
ไป
ผมอยู่ขวามือเรา
บตับ
กลับไปคิวตรงบุญได้นะเดี๋ยวผม
เฮ้ยมัน
ได้ได้พี่
เฮ้ย
เอ้า ตาขวานโดน
มันเข้า เจอได้ไงวะ
มันมันจะไปเอาขวานหรือเปล่าพี่
ไม่รู้แต่พี่อยู่ในนั้นโอ้โหแม่ง
น่าจะกลับมาเอาขวานครับ
ไม่เป็นไรมีม้าอยู่มีม้า
ผมปั่น ผมปั่นอยู่ชั้นสองปั่นอยู่ชั้นสอง
เฮ้ยหลุดจะหลุดจะหลุดจะหลุด หลุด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 
สวยสวยสวย ชั้นสองเจ็ดสิบครับ
เอาแล้วเอาแล้วมันโมโหแล้ว
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย มีไม้แผ่นหนึ่ง
เฮ้ยโอ้ยปลาขวานนะปลาขวาน
พี่คือคือคือมันอยู่ตรงกลางพี่อยู่ตรงกลาง
อ่ามัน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 ไปไล่ต่อนะมันไปไล่ต่อนะ
มันฮะอ๋อมันไม่ไล่เขาสวยดีครับ โอ้โห
มา
ไม่อยู่
มาผม
อ่ามา
อุ้ยนี่ไงอยู่กับพี่มันเปิดตู้หาขวาน เออใส่หน้าไปก่อน
ได้อยู่พี่ได้อยู่
เครื่องนี้เครื่องนี้เก้าสิบเครื่องนี้เก้าสิบแล้ว
ใส่หน้าไปก่อน
เสร็จครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เฮ้ยแล้วพี่ลากมาหาใครเนี่ย
โอ้โหสุดยอดจริงๆอือหือกำลังปั่นจะเสร็จอยู่
ไปไป
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลงไปปั่นเครื่องนั้นต่อเดี๋ยวลงไปปั่นเครื่องนั้นต่อให้ เฮ้ยมันเอ้ยมันมันมันเจอผมมันเจอผม
อุ้ยโอ้โห ยอดยอดเยี่ยมกระเทียมดอง
เจอผมเจอเจอผมเจอผมอยู่ผมอยู่ผม
ปั่น
เฮ้ยผมตายยากไม่ได้ด้วยประเด็นมันมันเอา add-on มา
สิบเปอร์เซ็นต์แล้วหมดมันเอาหมดกำลังอะ
โอ้โห ตายยากไม่ได้
ล้มตรง ล้มตรงไหนอะ
ลงข้างบนลงข้างบนครับปั่นปั่นไปเลย
ข้างบนหัวพี่เหรอ
ครับ
อยู่บนหัวเลยระวังมันลงไปข้างล่าง
โอเค
ผมปั้นอยู่ข้างล่างแล้วพี่
จัดเลย เฮ้ยอยู่อยู่คนละโซนเลยเอ้ยมันมันมันไปหาคนฮิวมันไปหาคนฮิว
ก็ผมดิ มันเอาเสียโอ้โห แล้วไม่บอกด้วยว่ามาทางไหนหน้าหลังกับซ้ายขวา
มองไม่เห็นเลยผมผมเห็นแค่ออร่า
รอแป๊บนึง
ผมปั้นสี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่
เครื่องนี้ใกล้เสร็จแล้วยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โหแล้วเจ็บอยู่ด้วยประเด็น
ขึ้นมาช่วยคนหนึ่งได้นะมันอุ้มครับ
ได้ได้ได้ครับ
พี่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เครื่องผมจะเสร็จแล้วขอขอขอฝืนหน่อย
มันแขวนแขวนแขวนข้างๆกันเลย
โอ้โหแล้วน้องกรี๊ดจังดัง แล้วคน
ไม่ช่วยช่วยผมแล้วก็ช่วยผมแล้วปล่อยแล้วแล้วปล่อยให้ผมช่วยต่อเลยเพราะผมผมผมมีบอลโล่มีบอลโล่
ผมผมได้บอลโล่มา
มันมากระทืบฟักทองอยู่ มีคนปั่นเครื่องอยู่หนึ่ง
มันเฝ้าปะ
เรียกเฟสสองวะเนี่ยทันวะเนี่ย
มันมันมันอยู่มันอยู่โซนผมอะ
มันตกไม่ตกไม่ตกได้อยู่
มันลงไปข้างล่างแล้วมั้ง
ผมจะช่วยช่วย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปช่วยนะผมมีผมมีบอลโล่
เฮ้ยเฮ้ยเหลืออีกหนึ่งเครื่อง
ผมเดิน
พี่เสียงอยู่กับผมอ่ะ
มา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 เดี๋ยวผมบอกให้เดี๋ยวผมบอกให้
โอเค บล็อกเลยบล็อกเลยมีบอลโล่
มันปะ
ปัดห้องน้ำปัดห้องน้ำ
สวยสวยสวย ผมลงข้างล่างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นไม้ข้างล่างให้
นี่ไงแล้วเขาไล่ผมด้วยประเด็นอะ
โอเคโอเคโอเค
นี่ไงไม่โดน
โอเคสวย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 
ผมพี่ผมปั้นอยู่ผมปั้นตรงนี้อยู่
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวผมผมฮิวอยู่ตรงบนผมฮิวอยู่ตรงบน
อุ้ยโอ้โห
อ่ะชิบหายแล้ว
ล้มต่อหน้า แล้วใครปั่นไฟอยู่อะระวังนะ คอเด็ดอะ
ผมผมฮิวตรงบนผมฮิวตรงบนผมฮิวอยู่ผมฮิวอยู่
โอ้โหมีโฮปแล้ววิ่งโคตรเร็ว
เฮ้ยเหมือนมันมาหาผมว่ะ
เอ่อเปิดตู้ก่อนค่อยช่วยนะ
อุ้ยจะหลุดก็ไม่หลุด
เปี้ยแม่งจะมีโนวันตัวเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
ผมกลัวมีโนวัน
มาเดินเร็วปะ
หรือว่ามีวะ
อยู่กับผมพี่พี่พี่ยังอยู่กับผม
ไปเลยไปเลยเดี๋ยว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 ช่วยเองผมช่วยเอง
ฟ้าว่าวมันฟ้าว่าวอยู่กับผมอยู่พี่ ผีผีอยู่กับผม
หาประตูเลยหาประตูเลยตามมาตามมาตามมา
ตามอยู่ตามอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกให้ถ้าเกิดมา
ฮิวฮิวฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
ผมผมผมจุกอยู่พี่ผมจุกอยู่
ได้ได้ได้
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
พี่คือมันตกลงไปข้างล่างมันตกลงไปข้างล่างแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเลย โอเคโอเค โอ้โหโหรอดโอ้โหโอ้โห
นี่ไงที่ให้ฮิวในบูนก็พองี้แหละมันเร็วเฮ้ยติด
ไปเปิดตู้ให้ไม่ได้ไม่ได้แต้มจุกเลยวะ
ไปเลย
ยังจะห่วงแต้มอีกเหรอ
ห่วงดิเรามาเล่น
ประตูอยู่ตรงไหนวะ
ผมหาประตูไม่เจอเหมือนกัน
เนี่ยเนี่ยประประประตูตรงเนี้ย
เอ้ยผมเจอแล้วผมเจอประตูอีกฝั่งหนึง
ตรง ตรงบูนอ่ะตรงบูน
ใครใครผมผมผมมาเปิดประตูอีกฝั่งหนึ่งนะ
อ๋อว่าจะรอดสี่แบบพอถ่ายคลิปรอดสี่เลย ทำไมทุกคนมาดูแบบตึงไงวะ
ตึงอะไรล่ะไอ้ละระบายแม่งกาก
อ๋อ
เอ้ยมามามาวันใหม่มาวันใหม่มาอยู่
เฮ้ย
ตายอยู่กับผมพี่มันอยู่กับผม
อยู่ตรงผม
แรงเกินน้องชาย
ผมเปิดประตูอยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยก็ได้ร้อยร้อยเลยปะ
เปิดเปิดเลยเปิดเลยก็ได้เปิดเลยก็ได้
เฮ้ย
โอ้โหละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอ้ยผมโดน
นี่ แล้วพี่เรียกด้วยไงเอาเลย
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยประประตูนี้เก้าเก้านะหรือหรือว่าจะหรือว่าจะให้เปิดเลย
ไปเลยไปเลย
ท็อปท็อป
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้เนาะ
ไป
ท็อปคิดคิดเป็นผมปะ
พี่กระต่ายอยู่กับผมอยู่นะอยู่ตรงตรงห้องหุ่นเชิด
เฮ้ยคิดอะไรอะเปิดเลย
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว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 ผมไปบล็อกให้เดี๋ยวผมไปบล็อกให้
ไม่คิดเปิด เปิด เปิดเลย
วิ่งตรงมาวิ่งตรงมาผมบล็อกให้วิ่งตรงมา
ทำปลาขวานนี่ชิบหายนะ
ผมบล็อกให้ผมบล็อกให้มามาไปเลยไปเลยทางอยู่ประตูขวาประตูอยู่ขวา
มันมันปล่อยผมไงเพราะว่าผมช่วยมัน
ไปไปผมบล็อกผมผมบล็อกให้ผมบล็อกให้
เฮ้ย ทุกคน ไอเอฟโยนเกม
พี่ผมเข้าแล้วนะผมเข้าแล้วนะ
เปิด
ไปเลยไปเลย
เปิดตูเลยเปิดตู
อุ้ย
โอ้ยโคตรแม่นนะ
เปิดเปิดผมอยากออกแล้ว
เฮ้ย ประตูนู้นนู่นประตูนู้นบอกประตูนู้น
ประตู ประตูอะไรไอเอฟเปิด
ประตูนู้น
ไม่เอาออกเร็วๆ
ประตูนู้น
ออกเดี๋ยวมันมาแล้วชิบหายนะ
เออชิบหายคนเดียวผมไม่ชิบหายเอ้ยไม่ได้
เอา เฮ้ย ทุกคนครับดูดิ
ขอร้อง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 
ร้องดิ
ขอร้อง
โอ้แล้วจะไปยังไงล่ะ
ขอร้องก่อนขอร้องก่อน
ขอร้องครับเปิดให้หน่อยครับพี่สุดหล่อ <laughs> ต้องขอร้องมากมั้ง คุณเลน แล้วหัวแล้วกาขึ้นหัวเนี่ย
จะได้ออกไหมนะไปเถอะ
ปะ โอเค
พี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมไปก่อนนะครับพี่
ก็ โอเคก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้
เจอนะครับ
see you again next time เจอกัน